คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีลูกอ้วนนะคะ ไม่ชอบกินผักระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ วันนี้เก๋จะพามาตามติดชีวิตน้องแพรไหมค่ะ ก่อนกินไฟเบอร์ดูเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาชั่งน้ำหนักก่อนก่อนจะกินไฟเบอร์นะคะ น้ำหนัก
หนักเท่าไหร่คะ
หกสิบหกนะ
หกสิบหกจุดเก้านะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเก้าขวบ
น้องอายุแค่ เก้า ขวบแต่น้ำหนัก หกสิบหกจุดเก้า เลยนะคะ ถือว่าเกินเกณฑ์นะคะ มันไม่ดีต่อสุขภาพของลูกเรา การปรับระบบขับถ่ายจึงสำคัญมากๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ห้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรากินไฟเบอร์มาได้แล้วสามเดือนนะคะ แล้วก็จะมาชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักเราจะลดเหลือเท่าไหร่
เออ เฮ้ย
เพราะว่าก่อนที่เราจะกินไฟเบอร์นั้นน้ำหนักเรา หกสิบหกจุดเก้า นะ ตอนนี้จะลดเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยคือน้ำตาจะไหล
เหลือ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะ ทุกคน
โอ้โห
ลดไปประมาณเจ็ดกิโลเลย แล้วเราก็จะมาอัปเดตน้ำหนักไปเรื่อยๆนะคะ
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันที่แปดนะคะเดือนกุมภาพันธ์วันนี้เราจะลองมาชั่งน้ำหนักดูนะคะ ว่าน้ำหนักเราจะลดไหม เพราะว่าเมื่อคืนนั้นเรากินไฟเบอร์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ขับถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง
เห็นไหมคะว่าระบบขับถ่ายเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าทั้งกับเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ การทาน fiber tiya จะช่วยปรับระบบขับถ่ายเร่งการเผาผลาญ เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้ ทำให้สุขภาพดีย่อยง่ายขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ